เพราะฉะนั้นพี่น้อง ผมไม่ต้องการที่จะไปทำร้ายใครแต่ผมต้องการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าครับ ในเมื่อผมพร้อม ผมไม่มีอะไรเป็นภาระอีกแล้ว ต้องไม่มีใครมาตั้งด่าผมผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรอีกแล้วเนี่ย ผมก็อยากทุ่มเทให้บ้านเมืองอย่างสุดหัวใจครับ ผมบอกกับลูกหลานทุกคนครับ ผมเห็นเด็กวัยรุ่นทั้งหลาย ในวันที่ยาเสพติดซื้อง่ายกว่าหมากฝรั่ง ผมนั่งคิดว่า โลกนี้กำลังจะแข่งกันด้วยสังคมฐานความรู้นั่นคือเอาสมองดีๆมาใช้ แต่ปรากฏลูกหลานเราถูกยาเสพติดกดสมองกันหมด ผมบอกผมรับไม่ได้ทนไม่ได้ผมกวาดล้างเต็มที่วันนี้ดีขึ้นเยอะ ถามว่าเราจะเอาอีกไหม ผมเสี่ยง ผมต้องเสี่ยง ในการจัดการยาเสพติดก็รู้ว่าพอราคายาเสพติดมันร้ายแค่ไหน แต่ผมต้องเสี่ยง เมื่อวานนี้วันก่อนประชุมยังบอกว่าหมายจับ 11,000 คนไปไล่ล่ามาให้หมด เพราะผมห่วงลูกหลานท่าน มีคนหนึ่งอุ้มเด็กตัวเล็กนิดเดียวมาหาผมบอกว่าท่านต้องปราบยาเสพติดต่อนะเขาห่วงว่าเดี๋ยวลูกเขาโตขึ้นมาสังคมมีแต่ยาเสพติด